Bonjour, j'espère que vous allez bien. สวัสดีค่ะทุกคนหวังว่าทุกคนคงสบายดีนะคะ วิดีโอนี้นะคะ ก็มาเมาท์มอยต่อยหอยค่ะ คือว่าเพิ่งไปซูเปอร์มาร์เก็ตมาที่กองเฟรนั่นเอง แล้วไปเจอสิ่งนี้คือเพิ่งเห็นค่ะ นี่เลยจ้ะสิ่งนี้จ้ะผัดไทย crevettes ผัดไทยกุ้งนั่นเอง ราคากล่องละ แปดจุดเก้าเก้า ก็ เก้า ยูโรนั่นแหละ อ่ามาดูสภาพผัดไทยค่ะ คือว่าเป็นกล่องแล้วเราต้องเอาไปผัดเองที่บ้านนะคะ นี่จ้ะผัดไทย crevettes นี่อ่านะดูข้างในนี่คือกุ้งนะคะ สภาพกุ้งเส้นและน้ำนะคะ น้ำราดนะคะ ก็มีนี่ถั่วลันเตาให้ด้วย มีแครอท หั่นหั่นสับสับมานะจ๊ะ ดูความกุ้งกลมกลมนะคะกุ้งกุ้งกุ้งนะจ๊ะแม่ ไม่มีเปลือกไม่มีหางนะจ๊ะ กุ้งเลย ผักอื่นๆก็เห็นนะจ๊ะ มีนั่นน่ะพริกหยวกสีแดงนี่น้ำซอส มีเส้นนะคะ เป็นเส้นแบบเส้นผัดไทยนี่แหละ เส้นก๋วยเตี๋ยวเล็กบ้านเรานี่แหละแม่ อ่า นี่ผัดไทยนะคะ เจ็ดร้อย กรัมค่ะ ราคา แปดจุดเก้าเก้า ยูโร ก็ประมาณเออ สามร้อย กว่าบาทไทยอะนะจ๊ะ ลองแล้วบอกด้วยเด้อ